กำลังจะไปแห่พระอุปคุตนะคะ ที่ตัวอำเภอธาตุพนม
สุขาพลานี้จงบังเกิดแก่ฝูงข้าน้อย ผู้คอยไหวโนปาคุณ อายันตุพ้น
ครับ ก็จะมีการเวียนนะครับ เวียนรอบองค์เจดีย์พระธาตุพนม นะครับกำลังจะเวียนรอบองค์เจดีย์พระธาตุพนมสาธุ
ตักบาตรทุกอายุ